สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็จะมาขอตามติดพี่ก้อยหนึ่งวันนะคะ อยากรู้ว่าในหนึ่งวันอ่ะพี่ก้อยทำอะไรบ้าง
อยากรู้ว่า1วันก้อยทำอะไรบ้างหรอ ตอนเช้าเนี่ยไปอีเวนต์ เดี๋ยวที่2เนี่ยก้อยมีไปออกกำลังกายตอนบ่าย2อีกที่หนึ่งคือตอนเย็นไปประชุมที่ออฟฟิศของอาทิราซึ่งเป็นออฟฟิศของดิฉันเอง
งั้นก็ถามเรื่องงานแต่งงานหน่อยได้ไหมคะว่าตอนนี้พร้อมขนาดไหน
ค่ะ ตอนนี้พร้อมขนาดไหนอะคะ ถ้าให้บอกว่าพร้อมไหมก็คือยังไม่พร้อม <laughs> ใช่ เพราะว่ามันยังมีรายละเอียดแบบหลาย ๆ อย่างที่แบบว่ายังเขาเรียกอะไรยังต้องเตรียมอยู่ อุยตายละตอนนี้จะเริ่มงานแล้ว เดี๋ยวลงไปทำงานก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเมาส์กันต่อ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ภารกิจแรกของก้อยในวันนี้นะคะ เดี๋ยวภารกิจต่อไปของก้อยนะคะ ก็จริงๆแล้วก็มันก็เป็นกิจวัตรที่ก้อยทำตลอดอยู่แล้วนะคะ นั่นคือการออกกำลังกาย เดี๋ยวพาทุกคนไปออกกำลังกายด้วยกัน ไปเลย ถึงยิมเรียบร้อยแล้วค่ะ
อยากรู้เคล็ดลับวันของว่าที่เจ้าสาวค่ะว่ามีการเตรียมตัวอย่างไรบ้าง
เคล็ดลับเหรอคะจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย เพราะว่าปกติอะเป็นคนออกกำลังกายตลอดอยู่แล้ว เราก็จะมีการคุมอาหารนิดนึง ปกติเป็นคนกินเก่งมาก ตอนนี้คือโค้ชคือแบบคุมเข้มมาก คือแบบ ให้ตัดของทอดทุกอย่างอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็เทรนเนอร์มารอแล้วค่ะ ใกล้เวลาแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปวอร์มข้างในกันก่อน
เห็นกำลังแท้งอยู่แล้วนึกถึงคลิปที่พี่ตูนขอแต่งงานเลยค่ะ อยากรู้ความรู้สึกณวินาทีนั้นนะคะว่าพี่ก้อยรู้สึกยังไง
รู้สึกยังไงอะคะ ก็เป็นวันปกติที่เราแบบออกกำลังกายด้วยกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่มีแบบว่าไม่มีทรายใดๆเลยว่าจะมีการ ทำอะไรแบบนี้อะไรเงี้ย ก็ เซอร์ไพรส์มากๆเลยนะคะ
แล้วอย่างนี้พี่ก้อยได้วางแผนชีวิตหลังแต่งงานไว้บ้างหรือยัง
ก็มีคุยกันนะคะ เรื่องหลังแต่งงานเราจะใช้ชีวิตยังไง หรือว่าเราจะ วางแผนอนาคตร่วมกัน ซึ่งในอนาคตเราก็อาจจะต้องเป็นคุณพ่อเป็นคุณแม่อะไรเงี้ย เป็นครอบครัวเดียวกันอะไรเงี้ย มันก็ต้องมีหลายๆเรื่องที่ มันต้องคิดแล้วก็ต้องทำร่วมกันอะไรเงี้ยค่ะ แล้วปกติอะคือก็เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับสุขภาพอยู่แล้ว ทีนี้พอเรา มีอีกหนึ่งชีวิตที่เราต้องดูแลและในอนาคตอาจจะมีอีกหลายๆชีวิตใช่ไหมคะ มันก็คือเราก็ต้องให้ความสำคัญกับสุขภาพ ไม่ใช่แค่เฉพาะตัวเราเอง แต่กับคนใกล้ตัวเราด้วย เพราะฉะนั้นก้อยก็เลยจะต้องมีการวางแผนเกี่ยวกับสุขภาพ ซึ่งจะบอกว่าก้อยมีประกันสุขภาพ iHealthy ซึ่งเป็นประกันสุขภาพแบบเหมาจ่าย คุ้มครองสูงสุดถึง 100 ล้านบาท แล้วคือมันดีมากเพราะว่ามันตอบโจทย์ทุกความต้องการในชีวิต มันคุ้มค่าแล้วก็ครอบคลุมทุกความต้องการของก้อยจริงๆ ซึ่งพอมีประกันสุขภาพดีๆแล้วมันอุ่นใจ แล้วก็เราก็ต้องใช้ชีวิตแบบไม่ประมาทด้วยค่ะ
แต่ว่างานเยอะด้วยกันทั้งคู่แบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดเจ็บป่วยขึ้นมาจะเอาเวลาไหนไปหาหมอคะ
คือสมมติว่าถ้าเกิดว่าเราเจ็บป่วยแบบเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่นปวดหัวเป็นไข้ หรือว่ามีน้ำมูกอะไรเงี้ย หรือว่าเป็นแบบผดผื่นคันอะไรไม่ทราบสาเหตุ แต่ว่าไม่ใช่โรคร้ายแรงที่แบบรุนแรงถึงขั้นต้องไปโรงพยาบาลจริงๆเนี่ย เราสามารถที่จะวิดีโอคอลหาคุณหมอได้ โห มันเป็นเทคโนโลยีที่มันทำให้สะดวกสบาย แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาไปแบบต่อคิวที่โรงพยาบาล แล้วก็ลดความเสี่ยงในการแบบไปเจอผู้คนเจอเชื้อโรคอะไรแบบนี้ด้วยค่ะ และอีกอันนึงนะ อันนี้ดีมาก บริการ Care Coordination คือเป็นบริการเหมือนที่เราสามารถที่จะโทรหาเขาแล้วก็แบบเหมือนปรึกษาได้ แล้วเขาก็จะให้คำแนะนำเกี่ยวกับสุขภาพ หรือว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นโรคที่แบบเราวินิจฉัยมาแล้ว แล้วเราไม่มั่นใจ เราต้องการทางเลือกเพิ่มเติม เขาสามารถแนะนำคุณหมอ แนะนำโรงพยาบาล หรือว่าการรักษาแบบเฉพาะทางให้เราได้ ซึ่งอันนี้ก็ว่ามันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยมันบียอนมากๆมันก็ตอบโจทย์เวลาที่เราเป็นโรคอะไรบางทีเรายังไม่แน่ใจ เราก็อยากจะแบบเอ้ยมีอีกหนึ่งคำปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็สามารถช่วยเราได้ ตอนนี้ตากล้องก็คือเหนื่อยมากแล้ว เพราะว่าถ่ายไปด้วยแล้วออกกำลังกายไปด้วย แต่เดี๋ยวยังไม่จบวันนี้นะคะ เรายังมีประชุมที่ออฟฟิศอาทิราอีก ไปดูออฟฟิศกัน นี่ไม่เคยให้ใครแบบเข้ามาชมออฟฟิศเลยนะ ครั้งแรกพิเศษสุดสำหรับสุดสัปดาห์จ้า ถึงแล้วค่ะ ออฟฟิศอาทิราของก้อยนะคะ เดี๋ยวก็จะต้องขอตัวไปประชุมกับทีมก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อค่ะ
เห็นพี่ก้อย active ทุกเรื่องขนาดนี้อยากรู้เลยค่ะว่ามีวิธีการวางแผนภายใน1วันยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วแต่ละวันเนี่ยมันมีสิ่งที่ต้องทำแบบเยอะมากเลยอะค่ะ ก้อยก็จะต้องเหมือนแบบมี schedule แบบทั้งเดือนเลยนะ เราก็จะต้องรู้ว่าแบบเอ้ยวันนี้ตัวเองต้องทำอะไรต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยอะคือก้อยเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องสุขภาพและการออกกำลังกายมากๆ ก็อย่างที่บอกไปเนาะว่าการวางแผนของก้อยก็คือการที่มีประกันสุขภาพที่ดี ซึ่งก้อยก็มี iHealthy ที่ช่วยดูแลแล้วก็ตอบโจทย์ครอบคลุมทุกความต้องการของก้อยได้อย่างคุ้มค่ามากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบริการ telehealth นะคะที่เราได้แบบวิดีโอคอลปรึกษาคุณหมอได้นะคะ หรือว่าจะเป็นบริการ Care Coordination ผู้ช่วยเรื่องสุขภาพส่วนตัว
ก็วันนี้ก็อยู่ด้วยกันทั้งวันแล้วนะคะ อยากให้พี่ก้อยฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยค่ะ
วันนี้หลายคนก็คงได้เห็นแล้วเนาะว่าแบบ1วันของก้อย รัชวินคือทำอะไรบ้าง ก็ มีเรื่องราวมากมายให้เราจะต้องจัดการทุกอย่างก็มีความยุ่งพอสมควร แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยที่ลืมไม่ได้เลย อย่างในวันนี้ถึงแม้ว่าจะต้องไปอีเวนต์ต้องเข้าออฟฟิศต้องแบบ ติดต่องานอะไรก็ตาม ก้อยก็จะต้องมีเวลาให้สำหรับเรื่องของการดูแลสุขภาพเสมอ และที่สำคัญก้อยมีประกันสุขภาพ iHealthy จาก Krungthai-AXA ประกันชีวิตที่ช่วยดูแล แล้วก็ตอบโจทย์ทุกความต้องการในชีวิตของก้อยจริงๆ ก็อันนี้ฝากไว้เลยค่ะ ไม่ว่าจะยุ่งแค่ไหนก็ตาม อย่าลืมนะคะ ชีวิตดีสุขภาพดีต้องวางแผนค่ะ